สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมเป็นดวงรายเดือนนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ใต้ description เขียนนาทีเอาไว้ตรงหน้าคลิปอีกต่างหาก YouTube เลื่อนได้นะคะ เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ฟังอะไรเลยนะคะ มันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆนะคะ ว่าทำไมต้องเกริ่นเยอะแยะมากมายต้นคลิปจำเป็นจะต้องเกริ่นและต้องบอกเป็นประจำนะคะอันนี้เป็นหลักการของกิ่งฟ้านะคะ ต้องทำแบบนี้นะอ่ะฉะนั้นแต่ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่าอยากฟังชิลๆสบายๆนะคะอ่าไม่ได้รีบร้อนอะไรก็สามารถฟังต่อเนื่องทั้งคลิปของกิ่งฟ้าได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับ สิบสอง ราศีที่กิ่งฟ้าแยกแต่ละคลิปนะคะ เป็นประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าเป็นสงกรานต์ Days นะคะหรือปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ มันอาจจะแปลกใจตรงที่ว่าทำไมกิ่งฟ้ามาเห็นหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าดวงรายเดือนจะมีแต่มือกับไพ่อะไรเงี้ยค่ะ กิ่งฟ้าก็ขออนุญาตนะคะทำสลับไปสลับมาแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ แล้วก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะคะ เพื่อที่ตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณจะได้ไม่เบื่อนะคะ ในการดูคลิปหรือกิ่งฟ้าในการทำคลิปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าก็อยากจะมาอวยพรในปีใหม่ไทยนี้ขอให้ทุกท่านที่ดีกับกิ่งฟ้านะคะ เป็นแฟนช่องที่ดีหรือว่าอาจจะเพิ่งมาติดตามกันใหม่ๆ แล้วก็ดีกับกิ่งฟ้ามากขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความราบรื่นราบเรียบนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ทั้งกายและใจทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะ ขอให้คุณได้รับกำลังใจดีจากคลิปนี้ไปนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อให้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ ถ้าพี่ไพ่หรือกิ่งฟ้าเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าบางคลิปที่จะมีพี่หินเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ให้กับทุกท่านเนี่ยต้องการที่จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไร กิ่งฟ้าก็จะทำนายตามพลังงานพี่ไพ่ตามนั้นเลยนะคะ กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณจะได้รับกำลังใจข้อคิดเล็กๆน้อยๆจากกิ่งฟ้าหรือจากพลังงานไพ่กลับไปนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าก็ถือว่าเป็นกำลังใจก่อนบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้สม่ำเสมอในทุกๆคลิปนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อาจจะอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ บางคนโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับ แต่ถ้าคุณอยากจะให้มันเร็วขึ้นให้มันช้าลงมันทำได้หมดเลย YouTube จะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ กดคลิกเข้าไปเขียนกดตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับเร็วปรับช้าได้หมดเลยแล้วแต่เรานะคะ เพราะมันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆค่ะ ที่กิ่งฟ้าแบบต้องบอกเป็นประจำนะคะว่าพูดแบบเร็วเกินไปนู่นนี่เนี่ยคือกิ่งฟ้าต้องแจ้งแบบนี้ว่ากิ่งฟ้าทำคลิปมา ปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้วค่ะ แล้วกิ่งฟ้าก็เป็นตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วกิ่งฟ้าสะดวก แล้วก็มันเป็น character มันเป็นแนวทางในการทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าเป็นแบบนี้ค่ะ กิ่งฟ้าเลยสะดวกใจแบบนี้ แล้วก็ถ้าสมมติให้ปรับช้าลงหรือเป็นแบบอย่างอื่นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ตัวตนของกิ่งฟ้า แล้วสุดท้ายกิ่งฟ้าก็จะกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิม ฉะนั้น YouTube มันปรับได้ก็ให้ปรับตรงนั้นไปนะคะ แต่ถ้าบางคนแบบว่าที่โอเคแบบเนี้ยก็ไม่ต้องปรับ แล้วก็ฟังต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบหลายๆท่านแบบยังฟังกิ่งฟ้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครที่สนับสนุนกิ่งฟ้าทุกช่องทางหรือว่าดีกับกิ่งฟ้ามาโดยตลอด กิ่งฟ้าก็ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปเลยนะคะ <laughs> โอเค เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ก่อนอื่นนะคะ ตามธรรมเนียมของอาจารย์กิ่งฟ้าคือ คุณอาจจะได้สิทธิพิเศษเล็กน้อย ต้องเรียกว่าเล็กน้อยนะคะ <laughs> ว่าปกติกิ่งฟ้าจะร้องเพลง Happy Birthday ทุกปีคือคุณจะได้ฟังปีละหนึ่งครั้ง แต่ส่วนมากก็คือจะไม่เห็นหน้ากิ่งฟ้าในการร้อง แต่คลิปนี้ก็อาจจะเห็นหน้ากิ่งฟ้าในการร้องนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ตามธรรมเนียมของกิ่งฟ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดในเดือนนี้หรือจะดูไปตามลัคนาราศีก็ตาม ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุขนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของคุณ มีแต่คนรักคนเมตตา ร่ำรวยเงินทองและสติปัญญา ถ้าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะ ขอให้คุณเฮงๆปังๆตลอดทั้งปีเลยค่ะ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มในการทำนายดวงกันดีกว่านะคะ นี่อวยพรเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเสียงหลงนิดนึงนะคะ พูดมาหลายคลิปค่ะ เสียงมันจะป่วยนิดนึง <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ ราศีเมษนะคะ ดวงโดยภาพรวมเป็นยังไงก่อนนะ อืม Empowerment นะคะ ทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ Acceptance Concentration อันนี้เป็นไพ่ In Love with นะคะ เป็นไพ่ใบพิเศษที่ขึ้นมานะ Page of Cups ค่ะ Freedom อ่ะ ไพ่ใบพิเศษมาหมดเลยจ้ะ <laughs> ในสำหรับนี้มันจะมีไพ่ใบพิเศษนะคะ The Empress โอเค เดี๋ยวภาพรวมเป็นยังไงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเจาะลึก ไพ่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเดือนนี้คุณจะเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น แต่มันจะมีคำเตือนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ คือเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเราดี แต่ในเวลาเดียวกันเราอาจจะต้องไปช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่น ถ้ามองในแง่นึงอะค่ะ ถ้าสมมติเราช่วยเหลือแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนอะก็ช่วยเหลือไปเลย มันจะดีต่อตัวคุณนะคะ มันก็เหมือนได้บุญกุศลแหละ แต่ถ้าเราต้องมาช่วยเหลือ แล้วเราเดือดร้อนอย่าหาทำกิ่งฟ้าบอกเสมอเป็นคนดีเป็นได้แต่ต้องเป็นโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะอันนี้คือเราต้องพึงมีสติตรงเรื่องนี้มากๆนะคะแบบบางคนบอกว่าไปให้คนอื่นยืมตังค์แล้วมาทุกข์ใจทีหลังไม่เอานะคะมันอยู่ที่การกระทำของเราด้วยหนึ่งส่วนแต่บางคนบอกว่ามันจำเป็นต้องให้อันนี้ก็คือมันคนละเคสกันกิ่งฟ้าเข้าใจแต่ระวังเอาไว้หน่อยนะคะเพราะว่ากิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนเฉยๆนะคะถัดไปในเรื่องของเสน่ห์มหานิยมเดือนนี้คุณมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษแต่บางคนบอกว่าช่วงนี้แบบรู้สึกแบบเอ่อ อยากจะมีความรักดีๆเข้ามาก็เป็นได้นะคะถ้ามองอย่างเงี้ยมุมนึงแต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณมีแต่คนเมตตาคุณคุณเก่งมีความสามารถประหนึ่งว่าปลาบปลื้มเราประหนึ่งเห็นว่าเราเป็นไอดอลอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะเหมือนมีคนมาให้การยอมรับให้การชื่นชมชื่นชอบเราดีมากๆนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะคือการที่มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะคะแล้วก็ถ้าเราเป็นที่รักเป็นที่เมตตากิ่งฟ้าเชื่อว่ามันก็จะเป็นเหมือนใบเบิกทางหรือสิ่งดีๆที่มันแบบอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะแต่บางคนอาจจะแปลว่าเดือนนี้มีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักก็เป็นได้เดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งฟ้าค่อยดูเจาะลึกนะคะแล้วก็บางคนเนี่ย อาจจะแปลว่าถ้าสมมติคุณทำงานอิสระทำงานอาชีพส่วนตัวเป็นธุรกิจส่วนตัวจะค่อนข้างดีกว่าปกติถ้าเราทำในสิ่งที่คุณแบบที่ที่เรารักอะถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักมันเหมือนกับว่าเดือนนี้มันจะออกมาดีมากกว่าปกติดีแบบสุดๆเลยแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะบางคนบอกว่ามันจำเป็นต้องทำสิ่งนี้ทั้งๆที่อาจจะไม่ไม่แบบไม่ใช่ทางถนัดหรือไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะแปลว่าเราจะเบื่อง่ายกับมันนะคะแต่เหมือนแบบเราอาจจะต้องแสวงหาในสิ่งที่เราชอบก็เป็นได้แต่ถ้าเราจำเป็นต้องทำก็ทำไปก่อนอ่าประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะคุณเองนะคะถ้าสมมติว่ามันมีการแข่งขันอะไรสมมติไม่ว่าจะเป็นแข่งขันแบบ ในการทำงานแข่งขัน บางคนแบบแม้กระทั่งเป็นนักกีฬาแข่งขันทุกชนิดละกันต้องเรียกแบบนี้นะคะมีโอกาสได้รับชัยชนะนะคะถ้าเราเพียรพยายามตั้งใจจริงๆหรือบางคนอาจจะเป็นการสอบแข่งขันอะไรเงี้ยต่างๆก็คือมีโอกาสสำเร็จทุกประการเพราะว่าไพ่มันเหมือนกับว่าแข่งขันได้รับชัยชนะหรือว่าเราถ้าไฟเราเต็มที่กับมันก็จะได้ดีตามนั้น แล้วไพ่มันขึ้นคำว่า ถ้าช่วงนี้นะคะใครทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นเทคโนโลยีสื่อออนไลน์ต่างๆดีเป็นพิเศษหรือแม้กระทั่งแบบถึงแม้จะแบบว่ากิ่งฟ้าบอกว่าเทคโนโลยีความทันสมัยแต่ถ้าใครแบบแบบทำอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆหรือต้องกลับไปทำสิ่งเดิมสิ่งเก่าก็ดีเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าถ้าเป็นสิ่งที่เราแบบมันหนีไม่พ้นความสามารถเราหรือเป็นสิ่งที่เราแบบเหมือน born to be ตรงนั้นหรือต้องกลับไปสืบทอดในเรื่องธุรกิจของครอบครัวเป็นต้นยกตัวอย่างเนาะหรือต้องสืบทอดมรดกอะไรบางอย่างที่เขาส่งทอดกันมาแล้วเราต้องทำต่อด้วยความแบบจำเป็นหรือไม่ไม่จำเป็นก็ตามอย่างเงี้ยกิ่งฟ้ามองว่ามันจะออกมาดีนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบมันเป็นของของเรา มันโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นนั่นเองนะคะแต่ช่วงนี้ระวังแค่เรื่องความคิดเรื่องอารมณ์เล็กน้อยว่าบางทีบางครั้งเนี่ยลึกๆบางทีเราอาจจะแบบเอาแต่ใจหรือว่าทำตามอะไรบางอย่างตามอารมณ์หรือตามความคิด เรามากเกินไปในบางเรื่องละกัน ตรงนี้ก็คือต้องตั้งสติให้มากนะคะ แต่เรื่องอื่นๆกิ่งฟ้ากลับมองว่าเป็นเดือนที่คุณจะอุดมสมบูรณ์มากๆ เป็นสัญญาณที่ดีนะ ถือว่าเป็นแบบถ้าใครเกิดเดือนนี้ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่แบบเลิศมากปังมากขึ้นกว่าเดิมประมาณนั้นเลยนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้าง Seven of Swords ขึ้นมานะคะ The Hermit The Magician การทำงานของคุณดีนะ มันเหมือนกับว่าคุณจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งนะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงว่าจะมีคนมาพลิกแพลงสถานการณ์ใส่เรา เราเองก็แค่ต้องค่อยๆพิจารณา ค่อยๆดูดีๆทุก detail ละกัน เอกสารสัญญาก็ดูให้มันดีนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นว่าเรื่องการศึกษา การศึกษาเรื่องเนื้องาน การดูอะไรบางอย่างให้รอบคอบมันก็จะเป็นเรื่องที่ดี คุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือความสามารถของคุณเพิ่มเติม หรือช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบ แต่ถ้าเราทำสิ่งที่แบบสมมตินะสิ่งแบบสิ่งผิดกฎหมายหรือทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะดวงมัน drop ลงได้ง่ายนะคะ กิ่งฟ้าบอกไว้เลย แต่ถ้าคุณทำดีไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายทำแต่สิ่งดีๆกิ่งฟ้าเชื่อว่าการงานของคุณดีแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณด้วยความที่คุณมีความสามารถหลากหลายด้านนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณทำอะไรก็ได้ดีหมดเลย แต่ถ้าใครทำงานที่ต้องประสานงาน หรือว่าต้องรับประหนึ่งรับคำสั่งจากแบบเบื้องบน หรือรับคำสั่งจากลูกค้าแล้วเราต้องไปต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยต่อยอดหรือทำอะไรเงี้ยคือช่วงนี้ดีนะคะ ในเรื่องความคิดไอเดียสติปัญญาของคุณดีมากๆนะคะธาตุไฟสมบูรณ์คืออำนาจบารมีของคุณเพิ่มพูน บางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้น หรือมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องการทำงานมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ไพ่ขึ้นสิริมงคลนะคะ ในเรื่องการทำงานของคุณอาจจะได้รับการชื่นชม หรือทำอะไรก็ดี ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ เจ็บคอจริง <laughs> แต่ดีค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องการทำงานของคุณไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะคะ แต่แค่อย่าอย่าไปทำอะไรที่เหมือนประหนึ่งว่าลับลมคมในทำอะไรที่ไปหลอกลวงคนอื่น หรือว่าแบบใต้โต๊ะหรืออะไรเงี้ย มันจะเกิดปัญหาตามมาแน่นอน แค่นั้นเลยนะคะแต่ถ้าใครทำงานที่แบบต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าดีมากช่วงนี้มันเหมือนเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะคะ ดีค่ะดีโอเค เรามาดูนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนการศึกษาค่ะเป็นยังไงบ้างโอ้ Three of Pentacles ดีมาก อืม เดี๋ยวกิ่งฟ้าย้ายตัวเองมาอยู่ราศีนี้เลย <laughs> ล้อเล่นค่ะ คือจะบอกว่ามันมันดีในหลาย ๆ ประการ คือถ้าสมมติว่าที่ผ่านมามันไม่โอเค เดือนนี้ของคุณจะเป็นเดือนเหมือนแบบพลิกฟื้นอะจากร้ายกลับกลายเป็นดี หรือว่าถ้าดีอยู่แล้วมันก็จะดีขึ้นทวีคูณนะคะหมั่นทำดีต่อไปขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงานของเราต่อไปนะคะ หรือขยันในเรื่องการเรียนต่อไป การเรียนของคุณดีมาก คุณอาจจะได้แรง support จากครอบครัวจากผู้อื่นจากเพื่อนฝูง หรือว่าถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเข้าหาคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาจะช่วยเหลือเราได้ดี หรือให้คำแนะนำแนะแนวเราดี หรืออาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่ม แต่ถ้าใครจะเรียนแบบต่อปริญญาต่างๆ จะเรียนเป็นงานอดิเรกเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ หรืออะไรเป็นการช่วงนี้ดีหมดค่ะ เรียนไปเลยสนับสนุนค่ะอืมนะคะ ถ้าเราเงินไปลงทุนกับการเรียนการแบบเรียนรู้เพิ่มเติมในแต่ละวิชาต่างๆ หรือว่าเรียนรู้ในเรื่องการต่อยอดทำอะไรทำเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบเหมือนนาทีทองในเรื่องการเรียน ในเรื่องของการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็น Page of Swords อืม King of Cups, The Strength, Justice, The Star, Seven of Pentacles, Seven of Wands, Ace of Pentacles การเงินของคุณดีนะ แต่แต่ต้องบอกแบบนี้ก่อน ถ้ามันมีเรื่องผลประโยชน์ที่มันกำลังแบ่งกันไม่ลงตัว ต้องระวังให้มาก สมมติมรดกแบ่งไม่ลงตัวเป็นต้น หรือทำอะไรที่แบบอาจจะร่วมธุรกิจร่วมหุ้นกับใครอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันมีสัญญาและอักษรที่ถูกต้องมันก็ไม่เกิดปัญหา แต่ถ้าเราไม่ชัดเจนในการแบ่งผลประโยชน์ปัญหาเกิดนะคะนี่คือเตือนไว้เลย เพราะว่าพลังงานขึ้นว่าระมัดระวังเรื่องการมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงิน หรือเรื่องอะไรบางอย่างที่มันไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราแบบไม่ได้มีปัญหาตรงนี้ก็คือตัดคำทำนายตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่ใจนะในสิ่งที่กิ่งฟ้าพูด การเงินของคุณเนี่ยมันมีมามีออกอยู่เรื่อยๆนะคะ มันเป็นเรื่องปกติแหละ แต่แค่ว่าช่วงนี้ใช้เงินเก่งนะคะ แต่ถ้าอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ บางท่าน มีเรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาล ถ้าเราไม่ได้ผิดเราจะได้รับความยุติธรรมค่ะ บางคนอาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องพวกกฎหมาย เอ่ออะ ภาษีอะไรอย่างเงี้ย มันมันอาจจะเสียไปกับอะไรที่แบบเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย เงินมันเหมือนถ้ามันหมดไปกับสิ่งที่จำเป็น มันก็ต้องหมดไปกับตรงจุดนั้นนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้ถ้าใช้ไปกับเรื่องกิเลสเรื่องไม่จำเป็นอย่าพึ่งนะคะ แล้วก็เงินเนี่ยบางคนอาจจะได้มาจากคุณแม่ก็ได้ หรือว่าคนที่เป็นผู้หญิงหรือนารีจะอุปถัมภ์ก็ได้ บางคนบอกว่าลูกค้าส่วนมากเป็นผู้หญิงอ่าอะไรเงี้ย สมมติบางคนทำแบบเปิดทำเล็บสปา อันนี้ยกตัวอย่างนะ ก็อาจจะแปลว่าเงินเข้ามาจากคนที่เป็นลูกค้าผู้หญิงเยอะหน่อย หรือถ้าเราต้องการความช่วยเหลืออะไร เข้าหาคนที่เป็นผู้หญิงจะช่วยเหลือได้ดีนะคะ แต่มีโอกาสได้เงินก้อนโตรับทรัพย์ก้อนโตมาจากความสามารถจากการลงมือทำ ช่วงนี้จริงๆเป็นช่วงของการกอบโกยในเรื่องการเงินนะคะ คุณเองอาจจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ใช่หรือสิ่งที่มันไม่ดีที่กิ่งฟ้าเตือนแต่ต้นว่า ระวังเรื่องการทะเลาะหรือการแบ่งแยกอะไรบางอย่างที่ไม่ลงตัว แต่เดี๋ยวสุดท้ายปัญหาจะจบค่ะไม่ต้องห่วง ปัญหาถ้ามันเกิดแล้วในเรื่องการเงิน เดี๋ยวมันจะมีทางแก้ไขในตัวของมันนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าคุณทำบุญอะไรหมั่นกรวดน้ำแผ่เมตตาเป็นประจำ จะทำให้การเงินของคุณจะดีขึ้น เป็นหนึ่งว่าเรากรวดน้ำแบบชุ่มฉ่ำอะความราบรื่นราบเรียบจากสายน้ำอะไรเงี้ยค่ะ มันจะช่วยได้อีกทางหนึ่ง ชีวิตของคุณกำลังจะเดินก้าวหน้าเห็นไหมเงินแบบเป็นกอบเป็นกำผู้ชายคนนี้เดินขึ้นขั้นบันไดเป็นเงินแบบทีละเล็กทีละน้อยเหมือนการเก็บหอมรอมริบอ่าบางคนอาจจะบอกว่าได้เงินมาเพิ่มจากการที่เราทำอะไรบางอย่างเพิ่ม ธุรกิจเพิ่มเติม หรือบางคนอาจจะตำแหน่งเพิ่ม หน้าที่เพิ่มแต่เงินก็เพิ่มตามอะไรเงี้ยค่ะ คือการเงินของคุณช่วงนี้กิ่งฟ้ากลับมองว่าเอาจริงว่าดวงขึ้นหลากหลายด้านเลย ได้ดีจนได้ฉานะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ราศีเมษ เออ เลิศนะ เลิศมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ สำหรับเรื่องความรักดีกว่า คนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง Five of Swords Three of Swords, Two of Wands, Nine of Pentacles เอาบอกตรงๆนะ โสดแล้วดีกว่า <laughs> โสดแล้วรวยนะคะบางคนบอกก็ไม่อยากโสดแล้วอะแต่ไพ่ยังขึ้นไงเดี๋ยวเป็นเดือนนี้ไงเดี๋ยวเราไปลุ้นเดือนอื่นเนี่ยเดือนหน้านะคะคือจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคนที่จะเข้ามาต้องระวังนิดนึงคือต้องระวังนะเป็นอาจจะเป็นความรักที่อาจจะยังไม่ค่อยใช่จะเข้ามาในช่วงนี้ เลยบอกว่าเอออยู่โสดไปก่อนคุยขำๆคุยเล่นๆได้แต่ถ้าจริงจังเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าที่ควรนะคะแล้วไพ่ก็บอกแต่ถ้าถ้ามองมุมหนึ่งนะเหมือนเป็นหนึ่งแบบมันไม่เชิงแก้เคล็ดหรอกแต่มันก็ ถ้าเขาคนนั้นเป็นชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นนะคะกิ่งฟ้ามองว่าโอเคไปต่อได้ นะคะหรือเป็นคนที่มีตำหนิหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคนที่แบบเราต้องรู้จักเขานิดนึงเนาะ ผ่านอุบัติเหตุผ่านแบบ การล้มละลายในชีวิตผ่านอุปสรรคครั้งใหญ่มากๆในชีวิตอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นตำหนิได้นะคะประมาณนั้นนะอาจจะมีเข้ามาในลักษณะนั้นแต่ระวังนิดนึงนิสัยมันค่อนข้างแบบสวนทางกันนะคะกิ่งฟ้าเลยบอกว่าดูให้มันดีๆหน่อยช่วงนี้ที่จะเข้ามาหรือใครจะเข้ามาระวังพวกเจ้ากรรมต่างๆเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละพูดกันบ้านๆเลยไม่บ้านๆหรอกตรงๆเจ้ากรรมนายเวรระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนจะชัดเจนกันบ้างไหมนะคะไพ่ขึ้นว่าอุ้ยไพ่ขึ้นดีนะเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนมีโอกาสชัดเจนชัดเจนสองแบบค่ะชัดเจนว่าจะได้ไปต่อหรือชัดเจนว่าเออพอแค่นี้แล้วคุยกับคนอื่นต่อ แต่มันจะมีความชัดเจนหรือมีโอกาสที่จะมีคนอื่นๆเข้ามาเป็น choice เหมือนกัน มีเสน่ห์ไงตั้งแต่ต้นที่กิ่งฟ้าบอกมีเสน่ห์นะคะช่วงนี้เลยบอกว่าคนแบบคนมันฮอตอาจจะมีแบบคนเข้ามาคุยมากมาย <laughs> ประมาณนั้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนเป็นไงบ้างนะคะช่วงนี้นะคะระวังในเรื่องความระแวงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เอ่อ คือมันมีอะไรต้องพูดคุยกันนะคะแต่ พูดยากนะบางคนเนี่ยบอกว่าเจอแฟนที่แบบ หรือแม้กระทั่งเราเองเนี่ยกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครถ้าคุณเป็นหรือถ้าเราเจอก็ตามเนี่ยคือระวังเรื่องการโกหกหลอกลวงถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมัน มันจะสร้างบาดแผลซึ่งกันและกันได้อะค่ะหรือแม้กระทั่งคำทำร้ายจิตใจหรือร่างกายก็ตามแต่มันไม่จบแน่นอนแค่ครั้งแรกนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าไพ่มันขึ้นการจินตนาการการคิดอะไรที่แบบบางทีอาจจะจริงหรือไม่จริงหรือบางทีแบบ ต้องระวังในเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเหมือนความลับจะเปิดเผยออกมาหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ลับลมคมในหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ทุกคู่นะอย่าเอาไปทะเลาะกันหรือตีกันจากการดูดวงกิ่งฟ้านี่ต้องมีสติในการฟังนะไพ่แค่ขึ้นเตือนในเรื่องของความคิดเรื่องอารมณ์ได้ด้วยหรือว่าอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นนะคะระวังที่แบบช่วงนี้เนี่ยจะมีปัญหาหรือเจ็บจากความรักเข้ามานิดหนึ่งนะคะหรือปวดหัวกับเรื่องความรักนิดนึงหรือว่าความขัดแย้งในเรื่องคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่เหมือนแบบคุณต้องคุยกันให้ได้อะค่ะคือถ้าคุณทั้งสองคนยังรักกันอยู่หรือว่าแบบอยากไปต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณต้องพูดคุยกันถ้าคุณพูดคุยกันหรือพูดออกมาให้หมดอะค่ะอย่ามีความลับต่อกันคือความลับในที่นี้คือเป็นความรักที่มันแบบคอขาดบาดตายเป็นความลับที่ไม่ควรมีความลับอะค่ะมันจะเกิดปัญหาแน่นอนแล้วความลับจะแตกในสักวันหนึ่งแต่ถ้าแบบว่า มันมีอะไรที่แบบเราสามารถพูดคุยกันได้ หรือคุยกันได้กิ่งฟ้ามองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ถ้าคุณรักกันจริงอะค่ะ มันต้องเคลียร์ใจกัน มันต้องจับเข่าคุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่คุยกันไม่ใช่คุยกันด้วยอารมณ์นะคะ ระวังเรื่องการทะเลาะกันเท่านั้นเองนะคะ เป็นคำเตือนสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้พากันไปเที่ยวไปฮันนีมูนกันนิดนึง แต่ถ้าใครคิดจะมีบุตรมีลูกก็สามารถมีได้หรือว่าบริวารหรือสัตว์แบบสัตว์เลี้ยงอะค่ะก็ได้นะคะ เป็นลักษณะนั้นก็ได้ แต่ถ้ามองอีกมุมนึง บางคนอาจจะแปลว่า ช่วงนี้อาจจะเต็มที่กับบุตรกับลูกนะคะ แบบค่อนข้างแบบ อย่าลืมใส่ใจคู่ของคุณด้วยละกันนะคะ ประมาณนี้แต่จริงๆสำหรับคนที่แต่งงานค่อนข้างปกติค่ะ ไปเรื่อยๆนะจริงๆแล้วแค่ต้องใส่ใจกันเพิ่มอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ เพิ่มความหวานกันนิดนึงสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่เขาขึ้นเตือนระวังเรื่องเอ่อการเดินทางการเดินเหิน ความแบบบางคนแบบทำอะไรรวดเร็ว ซุ่มซ่ามสะดุดหกล้มระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ระวังนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงระบบภายในนะคะ ฮอร์โมนต่างๆ แต่ถ้าคุณผู้ชายก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ระบบภายในต่างๆ ที่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์ต่างๆนะคะ หรือถ้าเรามีความสัมพันธ์อันนี้เราโตๆกันแล้วนะ ก็พูดกันตรงๆนะคะ ถ้าแต่ละคนมีรสนิยมในการที่จะแบบ มีความสัมพันธ์หรือเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ย คุณต้องป้องกันรักษาความสะอาดดีๆ ระวังโรคที่จะติดต่อ เพราะเรื่องความรักหรือการอารมณ์ต่างๆ กามอารมณ์นะคะ กิ่งฟ้าเตือนไว้เลย ระวังนิดหนึ่งด้วยละกันนะคะ แต่ถ้าคุณผู้หญิงฮอร์โมนระวังไปตรวจขอโทษนะคะ เต้านม อ่า แล้วก็มดลูกหน่อย ทุกๆปี ปีละครั้งก็ยังดีนะคะ แต่บางคนอาจจะต้องระวังพวกซีสต์หรือว่าพวกอะไรที่มันแบบเป็นเนื้อที่มันเราไม่ต้องการอ่ะ มันงอกออกมาละ ระวังนิดนึงในช่วงนี้ละกันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าผิดปกติอะไรทางร่างกายไปตรวจพบแพทย์ทันทีนะคะ อ่า อันนี้การดูดวงเป็นแค่แนวทางเฉยๆ อืมสำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น นะคะ เอ่อ ถ้าเราเจอคนที่มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขาด้วย แต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าแต่ละคนเจอไม่เหมือนกัน ถ้าใครดีกับเราให้ดีกลับ แต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหว ถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดี การทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัด แต่นี้กิ่งฟ้าจะดูเพิ่มเติมเฉยๆ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทราย การสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างสาธารณประโยชน์สร้างโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องการสร้างทุกชนิดที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สร้างห้องน้ำก็ยังได้ สร้างโรงเรียนก็ยังได้ ได้หมดเลย ไปร่วมบุญห้าบาทสิบบาทก็ได้นะคะ เน้นตรงเกี่ยวกับเรื่องอาคารบ้านเรือนจะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ อ่า หรือว่าอาจจะเป็นการยกช่อฟ้าอะไรเงี้ย เป็นได้หมดค่ะ สร้างแบบประตูซุ้มวัดอะไรเงี้ยได้หมด คือกิ่งฟ้าไม่จำกัดจะต้องวัดอย่างเดียว ทำได้ทุกรูปแบบเลย โรงพยาบาล โรงเรียนเนี้ยดีหมดเลยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่าน การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอ เสริมพระคาถาเงินล้านวันละ เก้าถึงสามสิบ จบนะคะ นั่งสมาธิอย่างน้อยนะคะ วันละ เก้า นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษ ใครทำก็คนนั้นได้ แต่ถ้าเราไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิ ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้นะคะ มันมีหลากหลายเวนะคะ ฟังเพลงปรับสมาธิก็ยังช่วยได้เลยนะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านพบเจอความสุขนะคะ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ตามพลังงานไพ่อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ขอให้เรามาระวังแต่เพียงเท่านั้น อย่าเอาไปเครียดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าดูดวงตรงนี้เป็นแนวทางอยู่ดีค่ะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณบนปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าก็จะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนอีกแบบนึงก็คือกด Store หรือว่าร้านค้าในช่องของ YouTube กิ่งฟ้าได้นะคะ กิ่งฟ้าก็จะมีปักตะกร้า กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆมากๆนะคะนำมาต่อยอดหรือพัฒนาช่องในการทำต่อไปนั่นเองนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ